เอาสว่างเวงเลย ป่านี้ยังมีฉันผีขโมด ชอบเลือดสดสดเป็นที่สุดได้กินแถวนี้หรือมีมนุษย์หากเจอคงดูดเลือดได้ ถ้าได้สักชามใครห้ามชิม ไม่ว่าเป็นหญิงหรือชาย ดวงดีสมังกูเนี่ย มาแรกๆได้เป็นพระเอก อยู่ไปอยู่มาเป็นตลกเอาดู นี่พอปนัดดามาให้เรื่องปั๊บ กดผีเขาให้ สงสัยเรื่องหน้ากูคงเป็นหมาตัวนี้เนี่ย ชีวิตรันทด ฉันเองไม่ชื่อว่าผีขโมดค่ะ ผีขโมดเห็นรูปร่างสกปรกอย่างนี้มีเพื่อนนะคะเพื่อนฉันเนี่ยชื่อว่าอีพายกสินอีพายกสินนี่เขาเป็นยักษ์ฉันเนี่ยเป็นผีเป็นเพื่อนรักเพื่อนเกอกันอีพายกสินนี่เขามีหน้าที่ฉีกเนื้อส่วนฉันนี่ผีขโมดมีหน้าที่สูบเลือดถึงหากินด้วยกันได้
หนูมีคนไม่กลัวผีมาแล้วหนูด้านโน้นซ้ายมือนะครับ
มาแล้วค่ะ ขอบคุณนะสมพงษ์นะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยววัดใหม่วงเดือนครับ ชัยนาทพบกัน
โอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวชวนไปด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เพชรบูรณ์
ไป ตายสมังไก่เหลือเกิน ฉันนี่มีหน้าที่สูบเลือดส่วนอีพายกสินนี่เขามีหน้าที่ฉีกเนื้อเลยหากินด้วยกันได้วันนี้รู้สึกหิวเหลือเกินนัดกับอีพายกสินเขาไว้ว่าจะไปหาเหยื่อกินกันได้เวลาแล้วเดี๋ยวจะออกไปตามหาอีพายกสินดีกว่า เราผีขโมดกระโดดโลดเต้นไหลความลำเค็นวิ่งเล่นไปมา เอ้ยชอบวิ่งเล่น เรากระโดดโลดเต้นวิ่งเล่นไปมา วันนี้อยากใจ ตั้งใจไม่ว่า จะเดินทางมุ่งหน้า หาอีพายกสินไปล่ะได้เจอกัน